ชัยนรงค์เริ่มไม่มั่นใจเพราะแคริสออกมาฉะนั้นตอนนี้แพรวากับแคริสต้องหยุดก่อนรองให้คนอื่นบ้างกลุ่มที่หนึ่งจะได้มีกำลังใจ คุณครูว่า เอาเลือดแดงก่อนชื่ออะไรนะ ไปทางนู้นสิคะอ้อมคะ อ่าภัทรวดีกับ อ่าพี่ตั้มบอกคุณครูยังไม่เฉลยเลยว่าเป็นคำว่าอะไรฟุตบอลใครถูกต้องถูกต้องทั้งสองกลุ่มเลยแต่กลุ่มที่สองรวดเร็วกว่ารับไปอีก หนึ่งพัน คะแนน อ้าวต่อไป อันแน่มาแล้วเห็นไหมคะ เป็นคำว่าอะไร คำว่าอะไรดีคะ อ้าวคำนี้แล้วกัน เอา เอาว่าผิดเอาแก้ตรงไหนเอาเอามาเอาเร็ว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 เอาผิดแก้ตรงไหนอ่ะ อ้าวภัทรวดีเสร็จก่อนแต่ตอนนี้แหละมีเกิดการผิดพลาดแล้วอ่าใครจะถูกนะ อันนี้เป็นคำของใครคำว่าอะไร อ้าวดูให้ดีนะคะสังเกตให้ดีวรรณยุกต์เอกเขียนอย่างไรให้อยู่ตรงไหนแล้วไปดู เก่งมากแล้วกลุ่มที่หนึ่งจะถูกไหมปิ้ง ไม่มาเพราะว่าผิดเหมือนกันเหรอ ใช่เลยเห็นไหมคะเขียนที่เดียวกันเลยจริงๆแล้ววรรณยุกต์เอกจะต้องอยู่ อ่าทุกคนตอบได้ถูกหมดแต่เวลาแข่งขันแล้วลืมไปเลย วรรณยุกต์เอกจะต้องอยู่ที่หางของพยัญชนะนั่นเองฉะนั้นเสมอกันค่ะ คำนี้เสมอกันคำสุดท้ายท้ายสุดหรือยังยังอ่าอยากอ่าอ่านอ่านกับใครอ่าคนนู้นยกมือก่อนอ่ะ คุณครูบอกแล้วว่าน้องแพรวา กับ ใครนะคะแคริส ยังออกไม่ได้เพราะว่าหัวหน้าห้องด้วยเพราะกลุ่มผู้ชายเขาเริ่ม หมดแรงหมดกำลังออกมาแล้วเพราะว่ามีแต่คนเก่งออกมาอ่าเอาละค่ะพร้อมแล้วเราก็ต้องให้เก่งเอ้ยขอโทษค่ะต้องให้เก่งเท่าเขาสิคะ อ้าวพิมพ์นิพาออกมาก็เสร็จก่อนอีกแล้วใช่คุณครูว่าอย่างไร อ้าว คราวนี้เห็นเลยว่าใครจะเหมือนคุณครูมากกว่ากันระหว่างกลุ่มหนึ่งกับกลุ่มสองปิ้ง กลุ่มที่ สองนำคะแนนไปอีกแล้ว หนึ่งพัน คะแนน อ้าวกลุ่มที่สองนั่งเงียบก่อนให้กลุ่มที่หนึ่งตัดสินใจส่งคนมาแข่งคำสุดท้าย อ้าวกลุ่มที่หนึ่งตัดสินใจจะส่งใครที่ไม่ซ้ำกัน แล้วคิดว่าได้ ใครคะเร็ว เร็ว อ่า อ่า อ่าคำว่าอะไรเอ่ย เขียนไวๆนะสู้ๆอ่าเพื่อนเขาเชียร์ ปิง โอ้โห เยี่ยมมากเลยคราวนี้ อะไรคะ เสี้ยววินาทีเดียวเหมือนกัน นะคะ คำว่า ตะลิ่งนั่นเอง โอ้โห ยอดเยี่ยมเลยกลุ่มที่หนึ่งเขาพยายามเขียนวรรณยุกต์ให้ตรงด้วยเยี่ยมมากเลยอ้าวตบมือให้ตัวเองดังๆเลยค่ะวันนี้ เขามีความพยายามแล้วเก่งทุกคนเลยอ่ะตบมือดังๆไม่มีเสียงตบมือเลยเอาใหม่ค่ะตบมือดังๆอ้าวแปลว่ายังมีความตั้งใจอยู่อ้าวกลุ่มที่หนึ่งคุณครูให้โอกาสโดยการทบทวนอ่านทั้งกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่สองและนักเรียนปลายทางอีกครั้งหนึ่งก่อนที่ครูจะมีรางวัลให้พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วไปเลยค่ะปิ้งอุ้ย ขอโทษค่ะขอโทษเอาใหม่ อ่านใหม่ค่ะ เอาละค่ะเอ๊ะจะให้รางวัลดีไหมเนี่ยกลุ่มที่หนึ่งไม่มีเสียงเลยกลุ่มที่หนึ่งบอกก็หนูมองภาพเพลินเดี๋ยวคำคุณครูมาเดี๋ยวไม่มาอ่ะฉะนั้นอีกหนึ่งเที่ยวอ่ะอีกหนึ่งเที่ยวดูให้ดีนะอ่ะไปเลยค่ะ อ่าได้รางวัลไปก่อนหนึ่งครั้งจะเป็นอะไรนะปิดตาให้มิดเลยนะ ตันซาน อ่าไปฟังเพลงเลย ปิง อ่า
ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาวช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาวช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาว ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาวช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาว
ที่ให้เด็กๆได้มีความสุขและสนุกสนานอ้าวมาดูต่อค่ะ ว่าเป็นอะไรต่อปิ้ง อ้าว คำที่มีความหมายตรงข้าม อ้าว ต้องคิดให้ดีก่อนแล้วจึงทายหาคำที่มีความหมายตรงกันข้ามกับคำที่คุณครูให้ พร้อมหรือยัง เช่นคำที่หนึ่ง อุ้ยอ้าวคำว่าถามจะตรงกันข้ามกับคำว่าอะไร เก่งมากเลยอะไรคะ อ้าวถามจะตรงกันข้ามกับคำว่า ตอบนั่นเอง กลุ่มที่หนึ่งนำโดย น้องอันไม่พูดเลยแต่กลุ่มที่สองนำโดยแคริสตอบไปแล้วและนักเรียนปลายทางของครูนะคะตอบหรือยังเอ่ยถ้าตอบแล้วรับไปเลยข้อละหนึ่งร้อยคะแนน อ้าวเดี๋ยวกลุ่มที่หนึ่ง ไม่ได้ตอบต้อง อยู่ในห้องนี้แน่เลยต้องตอบให้ได้นะเพราะนักเรียนปลายทางตั้งใจตอบแล้วนะคะ อ้าวต่อไป คำตรงกันข้ามนะคะคำขอโทษค่ะ คำตรงกันข้าม ปิงดึง โอ้โหเยี่ยมเลยอะไรคะ ผลักนั่นเองผลักตัวนี้ค่ะกลุ่มที่สองนำโดยแคริสตอบก่อนอีกแล้วค่ะรับไปอีกหนึ่งร้อยคะแนน กลุ่มที่หนึ่ง ตอบได้หรือยังครับ อ่าคิดก่อนนะคิดให้เร็วด้วย คำที่สามมาแล้วค่ะปิง จม อะไรนะคะ จมตรงกันข้ามกับคำว่า ลอยนั่นเองตอบพร้อมกันรับไปเลยคนละหนึ่งพันคะแนน อ้าวกลุ่มที่หนึ่งมาแล้วกลุ่มที่หนึ่งบอกว่าไม่ยอมแพ้กลุ่มที่สองและนักเรียนปลายทางทุกๆโรงเรียนเลยคำต่อไป นอก โอ้โหโรงเรียนปลายทางตอบทันไม่เอ่ยนอกก็ต้องตรงกันข้ามกับใน รับไปอีกหนึ่งพันคะแนน เอ๊ะสงสัยเร็วแน่เลยเพราะว่าได้หมดเลยคำตรงกันข้าม ปิงไป อะไรนะคะ ไป อะไรแน่ อ้าวแคริสไม่เปลี่ยนใจไปกับ ปิง ไปแล้วก็มาอ้าวรับไปอีกหนึ่งพันคะแนน เอาละคำนี้ ปิงปา